เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นวิกฤตมากสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีการขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะ ทำให้ต้องมีการกักตัว หรือต้องทำงานอยู่ที่บ้านที่เราเราเรียกกันว่า work from home ค่ะ จึงมีผลทำให้ผู้ที่ต้องกักตัว หรือต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะคะอาจเกิดความวิตกกังวลและความเครียดได้นะคะ ดังนั้นคลิปนี้เกษตรตั้งตัวจึงมาชวนทุกๆคนให้มาสร้างบรรยากาศให้กับห้องพักหรือที่บ้านของเรานะคะ ให้มีอากาศที่สดชื่นเป็นมิตรกับปอดของเรา นั่นก็คือต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศนะคะ และยังเป็นมงคลกับสภาพจิตใจของเราด้วย แต่จะมีต้นไม้อะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ต้นแรกนะคะ ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้เป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่มีสรรพคุณครอบจักรวาลเลยนะคะ โดยเฉพาะวุ้นของว่านหางจระเข้สามารถนำมาใช้เป็นยาฆ่าเชื้อได้ ช่วยสมานบาดแผลได้ดี และยังช่วยกระตุ้นทำให้บาดแผลหายได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยเราจึงมักจะนำมาใช้กับการรักษาแผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก เพื่อช่วยลดอาการอักเสบได้ดีอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ว่านหางจระเข้ยังมีความสามารถช่วยดูดซับสารพิษจำพวกสารฟอร์มาลดีไฮด์หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะคะที่เราคุ้นเคยกันนั่นก็คือฟอร์มาลีนค่ะ ที่มีอยู่ในสารเคลือบต่างๆ อย่างเช่นยาทาเล็บ สีทาเคลือบเฟอร์นิเจอร์ สีทาบ้านเป็นต้นนะคะ ที่จะมาทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังของเราค่ะ และว่านหางจระเข้นี้นะคะ โบราณเรายังมีความเชื่อกันอีกว่า ถ้าบ้านใดปลูกว่านหางจระเข้จนออกดอกได้นั้น บ้านนั้นก็จะพบกับความโชคดี มีโชคมีลาภ และมีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ต้นที่สองนะคะ ก็คือต้นลิ้นมังกรค่ะ โบราณเชื่อกันว่าถ้าเราปลูกต้นลิ้นมังกรไว้ในบ้าน จะช่วยปัดเป่าภัยอันตรายรอบๆบ้านเราได้นะคะ และการดูแลก็ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะว่าต้นลิ้นมังกรจะทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้ดีนะคะ คือเราจะต้องรดน้ำให้เขาเพียงสัปดาห์ละสองครั้งก็เพียงพอค่ะ เพราะว่าต้นลิ้นมังกรเขาไม่ชอบน้ำแฉะมากนะคะ แล้วก็เขาจะชอบแสงแดดนะคะ หรือไม่ก็เราให้เขาโดนแสงแดดเพียงรำไรก็เพียงพอค่ะ ส่วนสรรพคุณของต้นลิ้นมังกรนะคะ เรียกได้ว่ามีความพิเศษกว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะการคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในตอนกลางวัน และจะคายก๊าซออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืนนะคะ เพื่อช่วยเสริมในเรื่องของการนอนหลับค่ะ ให้เรานอนหลับสบาย และพร้อมที่จะตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่อย่างสดชื่นเลยนะคะ ต้นที่สามนะคะ นั่นก็คือต้นว่านงาช้างค่ะ ต้นว่านงาช้างจัดเป็นไม้ประดับตระกูลเดียวกับต้นลิ้นมังกรนะคะ เพียงแต่เป็นคนละสายพันธุ์กันค่ะ แต่ที่เหมือนกันนั่นก็คือเป็นไม้อวบน้ำประเภทใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีเง่าใต้ดิน ใบอวบกลม และการดูแลก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงรดน้ำให้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอค่ะก็ชอบแสงแดดรำไรเหมือนกันนะคะ อ้อ แล้วต้นว่านงาช้างจัดเป็นว่านมงคลที่คนโบราณนะคะ เชื่อกันว่าการที่เราปลูกว่านงาช้างจะช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้อีกด้วยนะคะ แล้วยิ่งถ้าเราปลูกต้นว่านงาช้างนะคะ ให้จนออกดอกจะทำให้ผู้ปลูกและทุกคนในครอบครัวนะคะพบกับความโชคดี มีโชคมีลาภ มีเงินทองไหลมาเทมาอีกด้วยนะคะ และดอกของว่านงาช้างนี่นะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ คือเขาจะปล่อยกลิ่นหอมออกมาในช่วงเย็นหรือช่วงหัวค่ำอะค่ะ เอ่อ ต้นว่านงาช้างนี่นะคะ ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกด้วยนะคะ คือช่วยฟอกอากาศ โดยจะปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืน และก็จะปล่อยละอองน้ำออกมาด้วยนะคะ เพื่อช่วยดักจับฝุ่นที่มีขนาดเล็กๆ ให้กับเราได้ดีอีกด้วยค่ะ ต้นที่สี่นะคะ นั่นก็คือต้นกวักมรกตค่ะ ต้นกวักมรกตนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีชื่ออันเป็นมงคลค่ะ ที่ช่วยเสริมในเรื่องโชคลาภ ช่วยให้มีเงินทองไหลมาเทมา และยิ่งถ้าเราปลูกไว้แล้วออกดอกนะคะ ตามความเชื่อของโบราณที่กล่าวไว้ นั่นก็คือจะทำให้เจ้าของ เจ้าของบ้านนะคะ ที่ปลูกจะมีโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดก็มักจะประสบความสำเร็จสมดังใจหวังนะคะ อีกทั้งต้นกวักมรกตนะคะ ยังช่วยสร้างบรรยากาศให้เรารู้สึกสงบผ่อนคลาย เพราะว่าต้นกวักมรกตนะคะ จะกักเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ทำให้ เอ่อ มีความชุ่มชื่นอยู่ภายในใบและลำต้นของเขานะคะ สามารถดูดซับสารพิษ และยังช่วยฟอกอากาศภายในบ้านของเราได้ดีอีกด้วย ต้นที่ห้า พลูด่าง พลูด่างถือเป็นไม้เลื้อยที่โตไว ปลูกง่าย ดูแลก็ง่ายมากๆเลยนะคะ จะปลูกในกระถางก็ได้ หรือจะนำมาแช่น้ำในแจกันก็ได้นะคะ แล้วนำไปวางไว้บนโต๊ะทำงาน โต๊ะอาหาร หรือในห้องนอนก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ทำให้เรารู้สึกสดชื่น สบายตาสบายใจเลยนะคะ แล้วยังมีความเชื่อกันอีกว่า ถ้าเราปลูกต้นพลูด่างไว้ที่บ้านนะคะ จะทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ แถมยังมีคุณสมบัติในการช่วยดูดสารพิษที่มาพร้อมกับความชื้นอีกด้วยนะคะ จำพวกคาร์บอนมอนอกไซด์ที่มีอยู่ในอากาศค่ะ แต่ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่า ถ้าเราจะหาต้นพลูด่างมาปลูก ก็ไม่ควรที่จะซื้อมาเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าต้นพลูด่างเจริญเติบโตได้รวดเร็วค่ะ ต้นที่หก ต้นเดหรี ต้นเดหรีเป็นต้นไม้ที่คนนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับกันนะคะ แต่รู้หรือไม่ว่าต้นเดหรีนอกจากจะปลูกเป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้วนะคะ ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือต้นเดหรีเนี่ยยังช่วยดูดซับสารพิษได้อีกด้วยนะคะ จะเป็นสารจำพวกแอลกอฮอล์ อะซิโตน ไตรคลอโรเอทิลีน เบนซิน และสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่สามารถดูดซับได้ในปริมาณมากๆอีกด้วยนะคะ และนอกจากจะปลูกเป็นไม้ประดับแล้วนะคะ เจ้าต้นเดหรีเนี่ยนะคะ เอ่อ ยังจัดว่าเป็นไม้มงคลอีกด้วยนะคะ เชื่อกันว่าถ้าบ้านใดปลูกต้นเดหรีไว้นะคะ จะทำให้ผู้ปลูกมีอายุมั่นขวัญยืน ช่วยปัดเป่าภัยอันตราย และนำโชคลาภมาให้กับผู้ปลูกด้วยนะคะ และต้นเดหรีเนี่ยจะชอบแสงแดดรำไรนะคะ จะไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ และการรดน้ำก็รดเพียงอาทิตย์ละสองครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ ต้นที่เจ็ด ต้นวาสนา ต้นวาสนาสามารถปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ จัดเป็นต้นไม้เสี่ยงทาย คนไทยโบราณเราเชื่อว่า วาสนามีความหมายดี เป็นสิริมงคล โดยเชื่อกันว่าหากปลูกต้นวาสนาจนออกดอกแล้ว จะทำให้คนในครอบครัวนั้นมีโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ดังหวังนะคะ แล้วยังช่วยส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรือง และเสริมความมั่นคงอีกด้วย แล้วต้นวาสนานี้นะคะ ยังมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยดูดสารพิษจำพวกสารฟอร์มาลดีไฮด์และไตรคลอโรเอทิลีนได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเจ็ดต้นไม้มงคล ที่นอกจากจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ให้กับผู้ปลูกและผู้อยู่อาศัยแล้ว ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกนะคะ ในการช่วยฟอกอากาศภายในบ้านของเราให้สดชื่นอีกด้วยค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ